สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาทำคลิปนิดหน่อยนะพูดถึงตัว coin นะครับตัวหนึ่งก็คือตัว VeChain นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก่อนนั้นเนี่ยผมก็เคย พูดถึงตัว VeChain มาคร่าวๆแล้วแหละนะน่าจะในคลิปวิดีโอนี้นะครับ วันนี้อยากจะมาให้ข้อมูลนิดนึงเกี่ยวกับตัว VeChain นะซึ่ง หลายคนอาจจะสงสัยว่าตอนนี้ในขณะที่จีนเนี่ยกำลังจะ ปราบปรามเรื่องของ Bitcoin Miner อยู่ที่จีนเนี่ยครับ จะมีโปรเจกต์ไหนหรือเปล่านะที่ได้รับการยอมรับจากประเทศจีนนะ ซึ่งจริงๆก็มีโปรเจกต์ที่ชื่อว่า VeChain ตัวนี้นะครับที่ รัฐบาลจีนนะครับนำไปเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็ยอมรับที่จะใช้โปรเจกต์นี้นะในการที่จะ ใช้ในหลายอุตสาหกรรมนะครับในประเทศจีนนะครับซึ่ง เราลองมาดูกันหน่อยว่า เขาปัจจุบันนี้จีนเอาไปใช้อะไรบ้างนะแล้วก็ทาง VeChain เนี่ยมี partner มีปัจจุบันเนี่ยมี partner มีใครบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเราจะดูเนี่ยจริงๆ VeChain เนี่ยก็จะมี2โทเค็นนะก็คือมีตัว VET นะครับแล้วก็ VTOR นะครับซึ่ง จริงๆแล้วทั้ง2ตัวนี้ก็สามารถที่จะซื้อได้ทั้ง2ตัวนะ VTOR เนี่ยเป็นคล้ายๆกับ governance token นะครับซึ่งคล้ายๆกับเป็น gas fee ให้กับตัวบล็อกเชนของตัว VeChain นะครับ แต่ว่า ตัวโทเค็นหลักๆก็จะเป็นตัว VeChain นะซึ่งปัจจุบันก็อยู่ในอันดับที่ 21 นะฮะ ใน Coin Market Cap ครับซึ่งจริงๆ VeChain ก่อนหน้านี้ก็ขึ้นไปเกือบจะอยู่อันดับที่ 15 นะก็ ตกลงมานะครับแต่ว่า ผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยน่าจะติด1ใน 10 ได้นะครับสำหรับตัว VeChain นะครับ ซึ่งตัว VeChain เนี่ยนะหลักๆอย่างที่ทุกคนรู้ก็ ทุกคนอาจจะรู้ว่ามันเขาเป็นสาย supply chain นะแต่จริงๆแล้วเนี่ย VeChain เนี่ยทำหลายอย่างเหมือนกันนะครับในโปรเจกต์ของเขาเนี่ย ซึ่งผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับซึ่งอย่างเคสเนี่ย มันมี ตัวแอปพลิเคชันที่เรียกว่า VTouch นะครับซึ่ง เป็นแอปพลิเคชันที่ในช่วงที่เกิดโควิดเกิดขึ้นเนี่ยทาง หน่วยงานรัฐบาลของจีนเนี่ยนะก็ใช้ตัว VTouch ที่รันบน VeChain Blockchain เนี่ยเพื่อที่จะช่วย คนนะฮะ ประมาณ 300,000 กว่าคนเนี่ยประชากรประมาณ 300,000 กว่าคนเนี่ยให้กลับมา เป็นปกติได้ในช่วงโควิดที่ผ่านมานะเพราะว่า แอปเนี่ยเหมือนกับเป็นการใช้ track นะหรือว่าใช้ ติดตามนะครับผลการรักษาหรือว่าติดตามคนที่ติดเชื้อ โควิดนะว่ามีอาการเป็นยังไงบ้างนะครับซึ่ง ตรงนี้ก็เป็นอีกแอปพลิเคชันตัวหนึ่งหรือว่าเป็นรูปแบบการใช้งานตัวหนึ่งนะที่ทางหน่วยงานรัฐบาลของจีนเนี่ยยอมรับ ตัว VeChain Blockchain เนี่ยเทคโนโลยี VeChain เทคโนโลยี Blockchain ของ VeChain เนี่ยมาใช้งานจริงนะครับ ซึ่งอันนี้เขาก็ใช้งานจริงเมื่อ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ซึ่ง ก็ใช้ track คนในช่วง ที่เกิดโควิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้ใน sector ที่เป็น Health Sector นะครับสำหรับตัว VeChain หรือแม้แต่ ตรงนี้ก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะที่เขาจะ เหมือนกับเป็นการใช้เทคโนโลยี VeChain เนี่ยเพื่อที่จะช่วยในการสำหรับ คนที่มีลูกยากนะครับ ซึ่งเป็นเหมือนการใช้เทคโนโลยี บล็อกเชนของ VeChain เนี่ยในการที่จะติดตาม การ เหมือนกับเป็นการผสมเทียมนะฮะนอกครรภ์เนี่ย เพื่อที่จะติดตาม ความก้าวหน้าของเด็กนะที่อยู่ในครรภ์ โดยใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนของ VeChain นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ทาง VeChain เนี่ยก็เป็น partner นะกับหน่วยงานของรัฐบาลนะครับ แล้วก็ โรงพยาบาลของรัฐของประเทศจีนนะครับ ก็ใช้เทคโนโลยีตรงนี้ของ VeChain เหมือนกัน นะ ซึ่งจริงๆแล้ว จะว่าไปแล้วเนี่ยก็ค่อนข้างยากนะที่ จะมี หน่วยงานใดหรือว่าเทคโนโลยีอะไรเนี่ยจะสามารถที่จะเข้าไปถึงขั้น ที่จะ ร่วมธุรกิจหรือว่าเป็น partner กับรัฐบาลจีนได้นะครับ ซึ่ง VeChain ก็ทำได้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย VeChain เองเนี่ย founder เขาก็เป็นคนจีนนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่า ตรงนี้อาจ จะช่วยให้เขาทำให้เขาเนี่ย สามารถที่จะคุยกับรัฐบาลหรือ สามารถที่จะไปเป็น partner กับรัฐบาลได้ง่ายกว่าโปรเจกต์อื่นๆที่ไม่ได้มี founder เป็นคนจีนนะครับ โอเคนี้ก็เป็นอีกเทคโนโลยีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวม partner ต่างๆนะของ VeChain นะถ้าใครสนใจก็อาจจะ เข้าไปดูได้นะครับ นอกจากนั้นเนี่ย VeChain เขาก็ยังมี NFT ด้วยนะ ก็มี ทำเรื่องของ NFT Ecosystem ด้วยเหมือนกันนะครับ ซึ่ง เขาเป็น partner กับ เจ้านี้นะ VIM World นะครับ VMware นะครับ ซึ่งก็เป็น Marketplace NFT นะที่รันบน VeChain นะครับ ก็ ซึ่งถ้าจะดู flow chart ของเขาเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะ รับทั้ง Ethereum Polkadot หรือ Bitcoin นะก็คือเป็น coin อื่นที่ไม่ใช่ VeChain เนี่ยเพื่อที่จะ แล้วเขาก็จะมีสามารถที่จะ convert นะเป็น โทเค็นของ VeChain เพื่อที่จะเอามาซื้อ NFT ใน Marketplace ของเขาได้นะครับ นี่ก็เป็นเทคโนโลยีของเขา ก็ VeChain ก็ เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับที่ มี partner เยอะมากนะครับ ซึ่งถ้าเราจะดูตรงนี้นะฮะ อันนี้เป็นบริษัททั้งหมดนะครับที่เป็น partner ของ VeChain นะ ซึ่ง มีแต่บริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับ อย่าง PwC เนี่ยนะ PwC เนี่ยเป็นบริษัท audit นะ audit ในเรื่องของ บัญชีนะครับ ให้กับบริษัทใหญ่ๆ ระดับโลกอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นอย่าง IBM Ford Dell Casio หรือว่า 3M นะพวกที่เป็นอุตสาหกรรม รถยนต์หรืออุตสาหกรรมคอมพิวเตอร์เนี่ย หรือเกี่ยวกับเทคโนโลยีเนี่ย ก็จะโดน audit พวกบัญชีต่างๆเนี่ยก็จะใช้บริการของบริษัทของ PwC นะครับ ซึ่ง PwC เนี่ยก็เป็น partner ของ VeChain นะเข้าใจว่าเขาคงใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนของ VeChain เนี่ย มาจัดการในเรื่องของการ audit หรือว่าการ record ข้อมูลบัญชีต่างๆของบริษัทใหญ่ๆพวกนี้นะครับ หรือแม้แต่กระทั่ง China International Level Partner นะจริงๆก็เป็นหน่วยงานของรัฐบาลนะครับ ก็ VeChain ก็เป็น partner ด้วยนะหรือ BMW Group นะเป็นในส่วนของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ Renault นะครับก็เป็นในส่วนของอุตสาหกรรมยานยนต์เหมือนกันนะครับ ก็มีหลายๆบริษัทนะมี Walmart China ด้วยนะ ก็เป็น partner เขา ถ้าใครอยากจะดู detail ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ใต้วิดีโอแล้ว ลองไปดูก็ได้นะว่า VeChain เนี่ยมีเครือข่ายหรือมี ecosystem ที่ใหญ่แค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข่าวหนึ่งนะของ Ecomi นะหรือว่า Omi นะโทเก้นเขาน่าชื่อ Omi เนี่ยเป็น รู้สึกจะเป็นโปรเจกต์ที่ทำเรื่องของ NFT นะเขาก็ ไปเป็น partner กับ Marvel นะอันนี้ไม่เกี่ยวกับ VeChain นะเป็นอีกข่าวหนึ่งที่ผม แค่อยากจะเอามาแชร์ให้ดูเฉยๆเผื่อใคร อยากจะ สนใจที่จะซื้อ coin ตัว OMI เนี่ยนะครับ ก็สามารถ เข้าไปดูได้นะผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้มัน อยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะ ของตัว Market Cap นะก็ลองไป search ดูนะครับ ในเว็บไซต์ Market Cap โอเค พูดถึง Bitcoin นิดนึงนะ ตอนนี้ Bitcoin เองก็ ถือว่ายังอยู่ใน range นี้อยู่นะ ระหว่าง 30,000 ถึงประมาณ 40,000 นะ ก็ แกว่งไปแกว่งมาอยู่ในตรงนี้อยู่ ก็ จะเห็นว่า 3 วันที่ผ่านมาก็แท่งเขียวทั้ง 3 วันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่า วันที่ 4 เนี่ยจะยังเขียวอีกอยู่หรือเปล่านะ ก็จริงๆก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ก็ขึ้นมานะครับใน 3 วันที่ผ่านมาราคา Bitcoin ก็ แรงซื้อก็เยอะกว่าแรงขายนะครับ พูดถึง Bitcoin นะตอนนี้มันก็มีทั้ง ข้อมูล FUD หรือว่าข่าวจริงข่าวปลอมนะก็มีปะปนกันไปหมดนะครับ อย่างเร็วๆนี้นะก็ JP Morgan ก็เพิ่งมีข่าวบอกว่าเขา survey นะครับแล้วบอกว่า 49% ของ สถาบันเนี่ย นักลงทุนที่เป็นสถาบันเนี่ย บอกว่า Bitcoin เนี่ยเป็น rat poison นะ เหมือนกับเป็นเหมือนกับยาพิษนะครับอย่างที่ วอร์เรน บัฟเฟตเคยพูดเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ผมก็งงว่า ทำไมออกข่าวมาอย่างนี้นะทั้งที่ จริงๆแล้วเนี่ยจริงๆวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยแกก็เคยพูดนะว่า Bitcoin เป็นเหมือนกับยาเบื่อหนูนะครับที่แกเคยพูดไว้นะแต่เมื่อไม่นานมาเนี่ยแกเพิ่งไปลงทุนนะครับในธนาคาร ที่อยู่ในลาตินอเมริกานะครับซึ่งธนาคารนี้เนี่ยเป็นธนาคารที่เป็นธนาคารแรกนะในลาตินอเมริกาที่เปิดตัว กองทุน ETF Bitcoin นะครับ คือแกก็ขัดแย้งในตัวเองนะฮะวอร์เรน บัฟเฟตเนี่ยแกบอกว่า Bitcoin เป็นเหมือนยาเบื่อหนูแต่แกไม่ซื้อ Bitcoin โดยตรงนะครับแต่ว่าแกไปซื้อธนาคารที่ ทำตัวกองทุน Bitcoin ขึ้นมานะครับ อันนี้ผมก็จะอยากแชร์ให้ดูว่ามันเป็นเหมือน FUD นะฮะแล้วก็ ข้อมูลจริงเนี่ยข้อมูลจริงกับข้อมูลปลอมเนี่ยมันมีอยู่นะครับตอนนี้ มันก็ขัดแย้งกันอยู่นะซึ่ง อาจจะทำให้ คนเนี่ยพอไปเจอข่าวอย่างเงี้ยเนี่ยก็อาจจะกลัวแล้วอาจจะขาย Bitcoin ก็เป็นได้นะครับ ซึ่งอันนี้เขาเพิ่งเปิดตัวไปนะฮะตัว ETF นะ ETF ของ Bitcoin ETF นะที่บราซิลก็เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อไม่กี่วันมานี้ QR Capital นะครับ โอเค แล้วก็มีนักลงทุนใหญ่ๆนะฮะอย่าง ARK Investment เนี่ยเขาก็เพิ่งจะไป invest ด้วยเงิน 29 ล้านเหรียญนะฮะใน กองทุน Bitcoin ของ Grayscale นะครับ อันนี้ก็มีการก็ คนที่เป็น founder ของ ARK Invest เนี่ยชื่อว่า Cathie Wood นะฮะจริงๆ Cathie Wood เนี่ย ในพอร์ตของเขาเนี่ยเขาจะถือตัว Tesla นะครับ เยอะรู้สึกจะเยอะที่สุดนะประมาณ 10% ซึ่ง คนนี้เนี่ยเขาเคย แต่ก่อนเนี่ยเขาเคยออกมาพูดว่า Tesla เนี่ยจะเป็นอนาคตนะครับ Tesla Shopify อะไรพวกนี้จะเป็นอนาคต Twitter พวกนี้ควรจะลงทุนนะซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีใครเชื่อเขานะครับจนทุกวันนี้กองทุน ARK เนี่ยทำผลกำไรเยอะมากนะ รวมถึงเขาก็เป็นคนแรกๆนะที่ออกมาพูดถึง Bitcoin นะที่ออกมาลงทุนใน Bitcoin นะซึ่งตอนนั้นก็ไม่มีใคร เชื่อเขาเหมือนกันนะแต่ว่า ทุกวันนี้เราก็จะเห็นระดับบริษัทหรือแม้กระทั่งระดับประเทศเนี่ยก็ เข้ามาลงทุนใน Bitcoin ยอมรับ Bitcoin กันมากขึ้นนะครับ โอเคพูดถึง JP Morgan นะฮะที่เขาเพิ่ง ที่ให้ดูข่าวเมื่อกี้นะบอกว่า เขาไป survey แล้วบอกว่า 49% ของ institution เนี่ยบอกว่า Bitcoin เป็นเหมือนยาเบื่อหนูนะครับ แต่ก่อนหน้าเนี่ย JP Morgan นะครับบอกว่าเขาจะสามารถให้ที่จะให้ลูกค้าของเขาเนี่ย ลงทุนใน Bitcoin ได้นะ ซึ่งมันก็ขัดแย้งกับข้อมูล ที่เขาเพิ่งออกมานะครับ ก็ มันก็ทำให้เราเชื่อได้ว่ามันมีการปั่นตลาดปั่นข้อมูลอยู่นะตอนนี้ เพื่อซึ่งจริงๆข่าวนี้ก็ออกมาเมื่อเดือน เมษายนนะครับที่ผ่านมานะบอกว่า JP Morgan เนี่ยจะเปิดบริการให้ลูกค้าของตัวเองเนี่ย สามารถที่จะลงทุนใน Bitcoin ได้นะครับแต่ ข่าวล่าสุดบอกว่า Bitcoin เป็นยาเบื่อหนูนะครับ ก็เป็นเหมือนกับการปั่นให้ราคา Bitcoin ร่วงลงไปนะครับ แล้วก็อีกข่าวหนึ่งก็คือNYDIG นะ NYDIG New York Digital Investment Group เนี่ยนะเขาก็เพิ่งจะ ไปเป็น partner กับ Q2 นะ เพื่อที่จะ ช่วย เป็น custody นะครับเป็นเหมือนกับบริการ ให้ธนาคารในอเมริกาเนี่ย สามารถที่จะเปิดให้ลูกค้าของเขาเนี่ยมาลงทุนใน Bitcoin ได้นะครับ ก็เป็นเหมือนกับบริษัทที่จะดูแล Asset ที่เป็น Bitcoin ให้กับธนาคาร ในอเมริกานะเพื่อให้ลูกค้าของธนาคารเราเนี่ยสามารถที่จะ มาลงทุนใน Bitcoin ผ่านธนาคารพวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะซึ่งมันก็ขัดแย้งกับข่าวอย่างที่ JP Morgan ตรงนี้ออกมานะหรือ วาเรน บัฟเฟตนะที่ออกมาก่อนหน้านี้บอกว่า Bitcoin เป็นเหมือนยาเบื่อหนูนะครับ ก็จริงๆ อันนี้เป็นข้อมูลจริงนะผมว่าส่วนอันนี้เป็นข้อมูลปลอมที่ปั่นนะปั่นราคาอยู่ แล้วก็อีกข้อมูลหนึ่งนะก็ปารากวัยนะครับก็กำลังจะพิจารณา Bitcoin นะให้เป็น legal tender นะหรือว่าให้เป็นเหมือนกับสกุลเงินนะ ของประเทศนะครับซึ่งประชาชนก็สามารถที่ใช้ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะ เหมือนกับเอลซัลวาดอร์นะครับที่เพิ่งออกกฎหมายยอมรับ Bitcoin เป็นสกุลเงินได้นะ ซึ่งก็จะทำให้ประชาชนของเขาเนี่ยสามารถที่จะ ซื้อขายนะครับอะไรต่างๆผ่านเป็น Bitcoin ได้นะหรือจะเก็บเป็น asset ก็ได้นะจะโฮก็ได้ นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวดีข่าวหนึ่งนะซึ่ง คิดว่าประเทศต่างๆในลาตินอเมริกาเนี่ยก็คงจะ ตามอุรุกวัยหรือ ตามไอตัวเอลซัลวาดอร์และก็ปารากวัยมาเพิ่มนะไม่ว่าจะเป็นอุรุกวัยบราซิลเม็กซิโก ก็คิดว่าน่าจะมีหลายๆประเทศ ตามมาอีกเยอะนะครับคนนี้ น่าจะเป็นรัฐมนตรีนะของปารากวัยนะครับ ก็ออกมาทวิตอยู่บ่อยๆนะเรื่องของ Bitcoin โอเค วันนี้ก็เป็นข้อมูลนะที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้เรื่องของ VeChain แล้วก็เรื่องของ อันไหนคือ FUD อันไหนคือ Fact นะฮะก็อยากให้ทุกคนเรา ข้อมูลตรงนี้ไปลองพิจารณาดูนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผมมีข้อมูลจะมาแชร์เท่านี้ครับ สวัสดีครับ